สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาชมการนำกากมันเข้าโรงเรือนเนาะสองชั้นเนี่ยที่เราเหลือไว้เนี่ยก็คือเราจะเอากากมันที่ไม่ได้หมักเข้า เพื่อเปรียบเทียบดูว่ามันจะออกไหม คือเราไม่หมักเลยนะทุกคนคือ อ่าเอาเข้าเลย ก็คือผสมตรงหน้าโรงเรือนแล้วก็เอาเข้าเลย ส่วนชั้นตรงนี้สามชั้นตรงนี้ก็คือเป็นกากมันที่หมักแล้ว ซึ่งสีเนี่ยก็จะออกคล้ำๆดำๆหน่อยทุกคน อาจจะดูไม่ค่อยชัดก็จะประมาณนี้เลยเนาะ จะเป็นสีที่แบบดำๆเลยทุกคนแบบคล้ำมาก อืม ก็จะประมาณนี้ ให้ทุกคนดูชัดๆ นี่คือกากมันที่หมักแล้วก็จะสีคล้ำๆแบบนี้เลยอ๋อ แล้วก็คือตัวนี้เป็นกากดินล้วนๆเลยนะทุกคน ก็จะเริ่มทยอยขนเข้าชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนาะ ส่วนชั้นที่สามตรงนี้ ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ก็คือเป็นกากมันที่หมักแล้วเหมือนกัน เราทำกากมันที่ไม่หมักคือสองชั้นนี้เท่านั้นเนาะ นี่ กากมันที่ไม่ได้หมัก เราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า นี่ซึ่งฝั่งนี้ฝั่งขวามือนี่ก็คือการหมักเป็นกากมันที่หมักแล้วนะทุกคน คือทั้งโรงเรือนอะกากมันที่หมักแล้วอายุเท่ากัน หมัก อ่า ใช้เวลาหมักเท่ากันเนาะ โอเค ก็จะมีฝั่งนี้ข้างบนตัวนี้แล้วก็ฝั่งนู้น ก็คือหมักหมดแล้ว ส่วนสองชั้นนี้คือยังไม่ได้หมักเนาะ นี่สองชั้นนี้คือเป็นกากมันที่ไม่ได้หมัก โอเค ก็จะเริ่มขนเข้าเรื่อยๆให้มันเต็มชั้น เดี๋ยวเราจะให้ดูสีของกากมันที่ยังไม่หมักแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้ คือสีอ่ะจะไม่คล้ำนะ ไม่คล้ำเหมือนตัวที่หมักแล้ว ก็คือสีกากมันผสมกากน้ำตาลปกติ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยดีกว่า นี่ทุกคน เป็นกากมันเปลือกดินล้วนๆ เราก็ผสมค่อยๆผสมให้มันเข้ากัน นี่คือไม่หมักนะทุกคน นี่คือสูตรที่ไม่หมัก อ่า นี่ดูชัดๆเนาะ สีของเปลือกดินที่ไม่หมักก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีสีแบบว่าไม่คล้ำ อ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ทุกคน มันจะไม่สีคล้ำนะ มันจะเป็นสีแบบ อ่า สีแบบเหมือนเอาเปลือกมันมาผสมกับกากน้ำตาลน่ะ เอาล่ะ เรามาดูส่วนประกอบที่สำคัญในนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เปลือกดินหรือกากดิน สอง กากน้ำตาล สาม ปุ๋ยคอก สี่ ยิปซัม ห้า ภูไม้ หก อาหารเห็ด เจ็ด ลำอ่อน แปด แกบ เก้า ปุ๋ยยูเรียจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละฟาร์ม สิบ ปูนขาว แล้วก็ผสมกันให้เข้า ให้เข้ากัน แล้วก็เอาเข้าโรงเรือนเลย ไม่ต้องหมักเนาะ ส่วนอัตราการใส่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเปลือกดินหรือกากดินของทุกคนมีขนาดเท่า มี อ่า น้ำหนักเท่าไหร่เนาะ ก็ให้ใส่ตามความเหมาะสม โอเค และนี่ก็คือขนเข้าโรงเรือนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองชั้นนี้ไม่ได้หมัก ดูกันอีกชัดๆนะทุกคน นี่คือกากดินที่ไม่ได้หมัก แล้วก็นำเข้าโรงเรือน ก็สวยๆแบบนี้เลย นี่คือไม่ได้หมักนะยังสวยขนาดนี้ ลองคิดดูว่าหมักจะสวยขนาดไหนเนาะ แต่เราจะทดลองที่ไม่ได้หมักว่ามันจะออกหรือเปล่าเนาะ รอรับชมให้จบคลิปด้วยนะทุกคน ส่วนชั้นอื่นๆก็คือเป็นกากมันที่หมัก หมักแล้วทั้งหมดเลยเนาะ โอเค เราไปดูขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ อ่า เรียกได้ว่าเปียกเลย ไม่เอาชุ่มนะทุกคน ไม่เอาแบบ อ่า ไม่เอาแบบ แบบบางๆ ไม่เอา เอาเปียกเลย เพราะว่ากากมันจะได้แบบดูดน้ำเต็มที่เนาะ แล้วก็หลังจากที่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ทำการนึ่งเนาะ โอเค เป็นขั้นตอนต่อไป อันนี้จะไม่พูดถึงว่าเราจะนึ่ง อ่า ยังไงเนาะ ส่วนการนึ่ง การทำเตานึ่งใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ เอาไว้คลิปหน้านะทุกคน และนี่คือหลังจากที่เรารอมา สิบสอง วันทุกคน นี่ เขาจับเม็ดแล้วเนี่ย คือเม็ดขาวๆนี่คือเขามาแล้วนะทุกคน นี่คือแปลงที่ไม่ได้หมัก นี่คือเม็ดสีขาวๆนี่คือจับเม็ดเต็มเลยทุกคน แต่ว่าก่อนที่เขาจะมาเนี่ย ไอเห็ดตัวนี้จะเกิดก่อนเนาะ นี่เห็ดตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปชัดๆ ทุกคนลักษณะของเห็ดตัวนี้คือจะเกิดก่อนเนาะ เห็นไหม แล้วก็มีเม็ดเห็ดฟางเนี่ยเกิดขึ้นตามเนี่ย เยอะเลย ต้องรอให้ไอตัวเห็ดตัวนี้เกิดขึ้นก่อน แล้วมันค่อยเกิดทีหลังอะเห็ดฟางอะ เกิดตามหลังเห็ดตัวเนี้ย ไม่รู้เห็ดอะไรเนาะ สรุปแล้วสูตรที่ไม่หมักก็ออกเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะออกมากหรือออกน้อย เพราะเราเพิ่งเก็บวันแรก มาดูแปลงอื่นๆบ้างทุกคน นี่คือโตแล้วนะ คือเห็ดฟางโตแล้ว แล้วก็มีกำลังเกิดด้วย นี่คือจับเม็ดนะทุกคน นี่คือเม็ดเห็ดฟางเนาะ นี่แล้วก็เห็ดฟางที่โตแล้ว คือเมื่อกี้เนี่ย ไอตัวที่เราอ่ะไม่ได้หมักใช่ไหม คือมันมาช้ามากเลยทุกคน คือมันเกิดตามหลังตัวที่หมักแล้ว คือมันจับเม็ดช้ามาก เพราะว่ามันต้องรอให้เห็ดตัวนั้นอ่ะ คือยุบไปก่อน แล้วมันค่อยเกิดตามหลังเนาะ ส่วนแปลงอื่นๆที่เราหมักแล้วอ่ะ คือจะไม่มีเห็ดตัวเมื่อกี้นี่เกิดนะ แต่ว่าจะเห็ดฟางอ่ะจะจับเม็ดเลยเนี่ย แล้วก็มาเยอะด้วยทุกคน เห็นไหมเนี่ย คือตัวที่หมักอ่ะก็คือมาเลย ไม่มีเห็ดเกิดเนาะ ตัวที่ไม่ได้หมักคือมีเห็ดเกิดก่อน แล้วก็เห็ดฟางค่อยจับเม็ดทีหลังเนาะ นี่ไง ตัวที่ไม่ได้หมักเนาะ นี่สังเกตดูนะทุกคน นี่ทุกคน แปลงที่ไม่ได้หมักเนี่ยก็จะมีเห็ดเม็ดเล็กๆที่เกิด ส่วนแปลงที่หมักจะไม่มีเห็ดตัวนี้เกิด เราอบอุณหภูมิเท่ากันทั้งโรงเรือนเนาะ เพราะว่ามันเป็นโรงเรือนเดียวกัน ใส่ทุกอย่าง อ่า เท่ากันหมด โอเค สรุปเลยนะทุกคนก็คือว่าแปลงที่ไม่ได้หมักก็คือเห็ดฟางเกิดเหมือนกัน แต่จะมากจะน้อยนี่คือเราไม่รู้นะ เพราะว่าเราเพิ่งเก็บวันแรกแล้วก็ถ่ายคลิปวันแรกเลย ส่วนแปลงที่หมักคือเห็ดฟางออกอยู่แล้วเนาะ แล้วก็แปลงที่ไม่ได้หมักก็จะมีเห็ดตัวนี้เกิดทำให้เห็ดฟางเกิดช้ากว่าแปลงที่หมักแล้ว ภายในโรงเรือนเดียวกัน โอเค สรุปแบบนี้เลย นี่คือชั้นที่หมักแล้วเนาะ คือจะหนักจะเต็มมากทุกคนด้วยสภาพอากาศที่แบบ โอ้โห แปรปรวนมาก ไม่วันหนึ่งอะร้อน หนึ่งวันอะมีอยู่ประมาณสามฤดู ก็คือร้อนฝนหนาว ช่วงที่เราถ่ายคลิปอะ ช่วงที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เลย คือแบบโอ้โห สภาพอากาศคือแบบย่ำแย่มาก เขายังจับเม็ดให้ขนาดขนาดนี้ก็คือแบบสุดแล้ว โอเค ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนว่าแปลงที่ไม่ได้หมักก็คือออกเหมือนกัน แต่จะมากจะน้อยคือไม่รู้ เพราะว่าเราเพิ่งเก็บแล้วก็ถ่ายคลิปวันแรกเนาะ อ่า แปลงส่วนแปลงที่หมักออกอยู่แล้ว แล้วก็แปลงที่ไม่ได้หมักก็คือใช้เวลาในการออกดอกนานกว่าแปลงที่หมักแล้ว เพราะว่ามันมีเห็ดตัวเล็กๆนั่นเกิดขึ้นเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังช่องของเราเนาะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพจทาง Facebook ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้ฝั่งซ้าย ส่วนคลิปหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องเตานึ่งเห็ดเนาะ ว่าทำยังไง อบกี่องศา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย